ครับสวัสดีครับ ปากันมาแล้วนะครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อยเนยกับพักนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านสวนเหมือนเดิมนะครับ ก็ อ่าช่วงนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้นะครับ ก็พอดีมี เอ่อเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกท่านนะครับ พอดีมันมี มดแดงไฟนะครับ มันขึ้นบ้านนะครับ ก็ บ่ฮู้จะแย่อย่างนะครับ มันมี บ่ฮู้จะแย่จะไรนะครับ ก็อ่าเห็น มีผงซักผ้าอยู่นะครับ ก็เลยเอาผงซักผ้า ใส่ในขวดนะครับ แล้วก็เอาน้ำผสมเข้าไปนะครับ ผสมน้ำยาล้างจานลงไปนิดหน่อยนะครับ คือคูณสองนะครับ เคล็ดลับนะครับ แล้วก็เขย่าเขย่านะครับ แล้วก็เอาสาดตรงตีมดแดงไฟอยู่นะครับ ผลปรากฏว่าตายครับ ตายจริงๆนะครับ ตายแบบเห็นซากเลยนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ ปลอดภัยพอสมควรนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูนะครับ นี่นะครับ ผมจะผงผงซักฟอกแบบนี้นะครับ ปิดยี่ห้อไปก่อนนะครับ นี่ครับ ผมก็ใส่ ในขวด น้ำนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาน้ำเอาน้ำใส่ เก็บเต็มนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาน้ำยาล้างจานใส่ไปตัวนะครับ แล้วผมก็จัดการเขย่านะครับ นะครับเขย่ามันก็จะเป็นฟองออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงที่ฝาขวดนี่นะครับ ผมก็ใช้เหล็ก เจาะให้มันเป็นหูนะครับ พอที่จะฉีดออกน้ำออกได้นะครับ แล้วจากนั้นก็จัดการเลยนะครับ นี่นะครับ ลาดไปเลยนะครับ ลาดลงไปที่ ฝูงมดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นก็ครับ แป๊บเดียวนะครับ นี่ซากมดทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ปรากฏว่าตายนะครับ ตายจริงๆนะครับ นี่นะครับ สูตรนี้บ่เป็นอันตรายด้วยนะครับบ่เหม็นนะครับ นี่ครับ ข้างในนี่ครับ ตะกี้ยั่วเยี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ นี่คือซากของมดนะครับ นี่นะครับ คือมันเยอะมากนะครับ นี่นะครับลาดลงไปที่ตัวมันเลยนะครับ นี่นะฮะตายนะครับ ตายเกลื่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ตายเกลื่อนเลยนะครับ ตรงนี้อีกนะครับ นี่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  ที่บางตัวมันบาโดนก็บาตายนะครับ นี่ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ลาดไปเลยนะครับ นี่ นี่ครับ แป๊บเดียวนะครับ ตายเกลียนเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ถ้าใจผมหมดก็เก็บไว้แบบนี้เลยครับ ตั้งไว้เลยครับ นี่ นี่ครับ ถ้าใจผมหมดก็ตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีมดออกมาแหมก็เขาก็จัดการลาดไปแหมนะครับ นี่นะครับ แม้แต่ปวกยังตายเลยนะครับ นี่ครับหยุดชะงักเลยนะครับปวกนะครับ นะครับขนาดปวกยังชะงักเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ปลอดภัยนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ปลอดภัยกับคนใจนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ ผมว่า เป็นอย่างที่ใจได้ทีเดียวนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่มี มดนะครับ มดขึ้นมารบกวน ไม่ว่าจะจะเป็นมดอะไรอย่างนะครับ ก็สามารถเอาวิธีนี้ไปทดลองใจได้นะครับ หาวัตถุดิบ หาวัตวัตถุดิบในบ้านนะครับ ถึงทุกบ้านก็มีที่บ้านอยู่แล้วนะครับผงซักผงซักผ้าแล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับ ลองดูนะครับ ปลอดภัยกับคนใจด้วยนะครับ ก็ถ้าหาก ทุกท่านชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ จนกว่าจะปะกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ